สวัสดีครับ วันนี้ก็ กลับมากับเปิดกล่องส่องพระนะครับ วันนี้เอา สิ่งที่เรียกได้ว่าเป็น สุดยอดพระเครื่องของเมืองไทยนะครับ ต้องเป็นอันดับหนึ่งนะครับของเมืองไทยนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ มาให้ดูกันนะครับ เมื่อคืนได้ลงรูปไปนะครับ แล้วก็มีน้องๆนะครับ ถามเข้ามาใน inbox กันนะครับ ว่า อยากเห็นตัวจริงกันนะครับ อยากรู้ว่า พระ เต็มองค์ยังดูยากแล้วพระครึ่งองค์ดูยังไงนะครับ นี่ก็เลยเอามาให้ดูกันแบบสดๆแบบนี้นะครับผม ชิ้นส่วนนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของวัดระฆัง สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ครึ่งองค์ล่างนะครับ องค์นี้ก็เป็น ลักษณะพระที่เรียกว่าเนื้อจัดนะครับ พอสมควรนะครับผม ก็มีคำถามง่ายๆนะครับ แต่ตอบยากนะครับ ถามว่าพระมีครึ่งองค์ดูยังไง พระเต็มองค์ยังดูยากเลย ก็ดูเหมือนพระเต็มองค์นะครับ เพียงแต่ว่าการพิจารณาก็จะ ยากขึ้นพอสมควร เพราะว่าเรามีให้เห็นแค่ครึ่งองค์นะครับ แต่ยังไงมีพิมพ์ทรงอยู่ก็ถือว่า ยังสามารถจะพิจารณาได้นะครับ เรามาว่ากันเรื่องพิมพ์ทรงก่อนนะครับ ขั้นที่หนึ่งเนี่ยการที่เราจะเปรียบเทียบนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เคยได้เห็นของจริงแบบหลายๆองค์เนี่ยหนังสือมีส่วนช่วยได้นะครับ หนังสือมีหลายเล่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเล่มที่ผมชอบเปิดดูประจำนะครับ เป็นหนังสือเบญจภาคีนะครับ อันนี้ก็ยังหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ก็อันนี้ก็จะมีรูปค่อนข้างจะเยอะนะครับ ลองดูนะครับ แล้วก็จะมีข้อดีคือมีขนาดเท่าองค์จริงนะครับ อันนี้ เดี๋ยวก็ลองมาดูกันว่าดูยังไง ขั้นที่หนึ่งดูยังไงเป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในบรรดา5พิมพ์นะครับ ของวัดระฆังทั้งหมดนะครับ แล้วก็ จะมีความแตกต่างกับพิมพ์อื่นนะครับ มีความกว้างความสูงนะครับ วัดระฆังมีพิมพ์อะไรบ้างก็จะมีพิมพ์ใหญ่นะครับ คือพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์อันดับ2คือพิมพ์เจดีย์นะครับ เกศบัวตูมนะครับ ฐานแซม แล้วก็ปกโพนะครับ ซึ่งถือเป็นพิมพ์มาตรฐานนะครับ แต่ละพิมพ์ก็มีเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนพิมพ์ใหญ่ เรามาดูที่เรื่องพิมพ์ทรงก่อนนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นด้านล่างนะครับ อันนี้ มันไม่ค่อยชัด โอเค ชัดแล้วนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ลองดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูจาก หนังสือก็ได้นะครับ หรืออะไรก็ได้เราลองดูนะครับ เนื่องจากว่าเรามีแค่ครึ่งองค์ล่างนะครับ เราก็จะสังเกตจาก จุดที่เราสามารถจะพิจารณาได้ก่อนนะครับหนึ่งเนี่ยซุ้มนะครับ นี่เอาหนังสือมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ซุ้มฝั่งนี้นะครับ มันจะไม่ขึ้นไปตรงๆนะครับ แต่ว่าจะค่อยๆขึ้นขยักขยักขยักแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นจาก ในแม่พิมพ์นะครับ ซึ่งตอนที่เขาทำเนี่ยเขาแกะอาจจะ มีรอยร่องรอยในแม่พิมพ์นะครับ หรือ อาจจะเกิดจากตอนที่ดึงพระขึ้นจากแม่พิมพ์นะครับ ลักษณะการดึงเป็นแบบเดียวกันหมดนะครับได้ทำให้เกิดรอยแบบเดียวกันนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูอีกหลายๆองค์นะครับ ลองดูตรงนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับจะไม่ขึ้นเป็นแท่นทื่อๆนะครับแต่จะเป็นขยักขยักขยักขึ้นไปแบบนี้นะครับ องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับจะเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับ จะค่อยๆขึ้นไปแบบนี้นะครับจะไม่ขึ้นแบบทื่อๆตรงไปสักทีเดียวนะครับองค์นี้ก็เหมือนกัน นะครับแล้วลองมาดูของเราบ้าง ตรงนี้นะครับ มันจะค่อยๆขึ้นแบบขยักขยักกันนะครับมุมซ้ายเนี่ยนะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะมุมเอียงนะครับ ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจะไม่เป็นเส้นตรงซะทีเดียวนะครับลองดูจากอันนี้นะครับ จะเป็น ลักษณะขยักขยักขึ้นมานะครับ ฝั่งนี้นะครับ โดยมากของที่ไม่ใช่ของแท้เนี่ยจะเป็นเส้น คือด้วยความที่พยายามจะทำให้เป็นเส้นซุ้มผ่าหวายนะครับก็เลยทำให้เป็นแบบลักษณะเป็นเส้นตั้งตรงขึ้นไปนะครับองค์นี้ก็จะ มองได้ไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีความสึกหรอมีความสึกกร่อนนะครับ แล้วก็มุมที่สองที่เราดูได้นะครับคือ มุมนี้นะครับ ปกติข้างล่างเนี่ยใต้นอกซุ้มกรอบกระจกเนี่ยจะมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ดูจากนี้นะครับ จะเห็นนะครับตรงนี้คือเส้นบังคับนี่คือกรอบกระจกนะครับผม นี่คือเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับจะมีทั้งสี่ฝั่งนะครับ จะมีทั้งสี่ฝั่งแต่จะเห็นบ้างหรือไม่เห็นก็แล้วแต่นี่คือเส้นบังคับพิมพ์นะครับ อันนี้คือกรอบกระจกนะครับอันนี้คือเส้นบังคับพิมพ์เราลองมาดูที่ของเราบ้าง อันนี้น่าจะตัดชิดกับเส้นบังคับพิมพ์พอดีนะครับแล้วก็ ลองดูนะครับลองเปรียบเทียบกันนะครับ ตำแหน่งของซุ้มนะครับตำแหน่งของ เส้นฐานชั้นล่างสุดกับซุ้มนะครับ แล้วก็จากซุ้มลงมาข้างล่างนะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าตรงนี้คือเส้นบังคับพิมพ์นะครับ อันนี้จะตัดชิดเส้นบังคับพิมพ์นะครับเส้นก็จะวิ่งตามเนี้ยอาจจะตรงบ้างโค้งบ้างแล้วแต่ขนาดของพระนะครับที่บังคับนะครับ <coughs> จุดต่อไปนะครับที่ดูได้ก็คือ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แท้ๆเนี่ย ฐานชั้นล่างสุดจะมีความลึกนะครับค่อนข้างลึกจะทำให้ร่องตรงเนี้ย นะครับจะมีความลึกมากนะครับ แอเรียตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ย บริเวณด้านหลังพระตรงเนี้ยโดยมากเนี่ยจะเป็น เขาเรียกอะไรระดับเท่ากันหมดนะครับคราวนี้พอพระที่มีฐานชั้นล่างสุดเนี่ยครับปกติพระฐานในชั้นนี้จะสูงขึ้นมามากนะครับจะมีความลึกมากครับเพราะฉะนั้นร่องเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือร่องใต้เนี่ยจะมีความลึก พอสมควรนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไม่ใช่พระแท้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าพระร่องเนี่ยจะตื้นๆนะครับสามารถพิจารณาได้จากรูปนะครับเราลองย้อนกลับมาดูองค์ของเรานะครับ มาดูนะครับมีความลึก ค่อนข้างจะมากนะครับในขณะที่ พระที่ไม่แท้ส่วนใหญ่เนี่ยตรงนี้จะตื้นๆเพราะเขาจะมองข้ามตรงนั้นไปนะครับ ลองดูนะครับจะเห็นได้เลยนะครับปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าชัดๆเนี่ยพระไม่สึกเลยตรงนี้ฐานชั้นล่างสุดจะยกโด่งเหนือ ซุ้มครอบแก้วออกไปนะครับ ก็ยังพอเห็นอยู่นะครับว่าฐานเนี่ยยังยกเหนือซุ้มครอบแก้วข้างนอกนะครับด้านล่างนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับลองดู ลองคิดใจพอเห็นอยู่นะครับว่า ฐานชั้นล่างสุดจะยกเหนือซุ้มขึ้นไปนะครับอันนี้ก็พาสึกไปแล้วนะครับก็ยังพอเห็นได้แต่ว่าร่องเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่าร่องนี้มีความลึกมากนะครับร่องใต้เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็เห็นเป็นกรอบแม่พิมพ์นะครับเห็นเส้นลางๆอยู่นะครับผม โอเค แล้วเรามาดูจุดต่อไปนะครับ สมเด็จวัดระฆังส่วนใหญ่เนี่ยเวลาวิ่งขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะ ส่วนบนตัดไปก่อนละกันเพราะเราไม่เห็นนะครับเราก็จะมาดูตรงนี้ละกัน ซุ้มฝั่งนี้จะไม่วิ่งลงมาตรงๆนะครับจะวิ่งเอียงนิดๆนะครับเส้นบังคับพิมพ์จะมาจบตรงประมาณแถวๆแขนตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ใต้แขนลงมาจะไม่เห็นเส้นบังคับพิมพ์แล้วนะครับเพราะว่าซุ้มจะบังเข้าไปนะครับคราวนี้ซุ้มเนี่ยก็จะมีลักษณะเอียงๆนะครับเอียงออกนะครับ เรามาดูของเราบ้างนะครับ เห็นไหมครับลักษณะของซุ้มเนี่ยตรงนี้มีความวิ่งออกมานะครับบางขุนพรหมกับวัดระฆังต่างกันนะครับแล้วค่อยมาดูกันทีหลังว่าต่างตรงไหนนะครับลองดูนี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับ หนังสือเล่มเล็กนะครับที่มี ขนาดแบบเท่าองค์จริงนะครับ เราลองมาดู องค์นี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องคิดมากเราเอาพระของเราวางเข้าไปเลย กับขนาดเท่าองค์จริงดูซิว่าจะวางกันเป๊ะไหมครับ พระที่เกิดจากบล็อกเดียวกันเบ้าเดียวกันยังไงก็ต้องเป๊ะนะครับ ประมาณนี้นะครับน่าจะอยู่ประมาณนี้ เห็นไหมครับต่อกันสนิทนะครับอาจจะมีเหลื่อมๆนิดนึงนะครับแต่ว่าลักษณะแนวโน้มเนี่ยเป็นพระที่ มีลักษณะเดียวกันนะครับดูนะครับตรงช่วงขานะครับเข้ากันได้พอดีนะครับ ผมวางให้ ดีพอดีนะครับ อาจจะเห็นได้เลยนะครับว่าซุ้มฝั่งนี้นะครับที่ผมบอกนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวามือเรานะครับจะวิ่งมาเอียงๆเห็นไหมครับว่าจะเป็นแนวเดียวกันนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะค่อยๆขึ้นนะครับลักษณะเดียวกันนะครับ จะมีแนวโน้มเค้าโครงเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของหนังสือเล่มนี้นะครับมีขนาดเท่าจริงก็สามารถ พิจารณาได้นะครับว่าแล้วเราก็ลองมาดูนะครับว่า ความโค้งความตรงของมันเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าเราดูความฝั่งขวานะครับจะเห็นเลยว่า เห็นไหมฝั่งนี้จะโค้งออก นิดๆนะครับโค้งนิดๆนะครับแล้วก็ลักษณะ เขาเรียกอะไรช่องไฟระหว่าง เส้นซุ้มกับฐานนะครับจะมีขนาดเท่ากันนะครับขนาดเท่ากันนะครับ หัวสิงนะครับ ดูจากหัวสิงฝั่งนี้นะครับก็จะมีขนาดเดียวกันแต่ว่านี้อาจจะมีความสึกหรอไปบ้างนะครับ แล้วก็วัดระฆังส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าดูจากรูปอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่ถ้าเกิดดูจริงจะเห็นเลยว่า หัวสิงฝั่งนี้จะสูงกว่าฝั่งนี้นะครับจะทำให้เกิดมุมนะครับมุมเทลงมาแบบนี้ฝั่งนี้นะครับลองดูจากองค์จริงนะครับอันนี้เห็นชัดเจนกว่านะครับที่องค์จริงนะครับ จะเห็นเลยว่า หัวสิงฝั่งนี้นะครับจะยกสูงกว่านะครับยกขึ้นมาหาตัวเรามากกว่านะครับฝั่งนี้นะครับ ก็จะทำให้เกิดมุมเทฝั่งนี้นะครับวิ่งลงไปนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหลักพิจารณาง่ายๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา ลองมาส่องดูหลังจากที่พิมพ์ทรงรู้เรื่องแล้วนะครับก็มาลอง เราก็ต้องมาดูเนื้อหาด้วยนะครับเดี๋ยวลองมาส่องดูกันว่า มันเป็นยังไงนะครับมีมันเป็นวัดระฆังยังไงนะครับ นี่คือส่องผ่านกล้องนะครับก็ เหมือนกับที่เราส่องกันเองนะครับเหมือนใช้กล้องส่องนะครับ เราดูก่อนเนี่ย มวลสารที่เห็นนะครับจะเห็นอยู่3ก้อนเล็กๆกันนะครับมีขาวๆนะครับแดงๆนะครับแล้วก็ จะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อยู่ในมุมนะครับเป็นอิฐแดงนะครับ เป็นมวลสารสำคัญของวัดระฆังนะครับ ก้อนขาวๆมันสีน่าจะเป็นพวกเปลือกหอยนะครับหรือว่า เป็นก้อนขุ่นๆขาวๆนะครับเหมือนอิฐหรือมันแร่อะไรประมาณนี้นะครับมีอยู่ทุกองค์นะครับวัดระฆัง สีอาจจะเข้มๆคล้ายสารส้มนะครับแต่ก็ไม่ทึบแสงซะทีเดียวนะครับลักษณะนี้นะครับ ด้านล่างก็ได้เป็นก้อนกรวดนะครับ แล้วก็มุม ที่เห็นเป็นหลุมๆนิดๆเนี่ยจะเป็นลักษณะของอิฐแดงนะครับมีทุกองค์นะครับวัดระฆัง เป็นมวลสารเดียวที่ มีในวัดระฆังนะครับต่างจากบางขุนพรหมนะครับอิฐแดงครับ อันนี้เราก็มาดูเนื้อหาต่างๆนะครับเนื้อก็ค่อนข้างจะจัดจ้านมากนะครับตรงนี้ สีก็ส่วนใหญ่พระทุกองค์นะครับถ่ายรูปมาหนังสืออาจจะเพี้ยนนะครับแต่ว่าองค์จริงก็จะสีประมาณนี้นะครับออกเข้มๆนะครับ ร่องที่ผมบอกนะครับลองดูร่องนี้ลึกมีลักษณะความลึกมากนะครับลึกจริงๆนะครับถึงแม้ว่าพระสึกแล้วก็ยังเห็นได้นะครับว่ามีความลึกนะครับ ปลายฐานสองฝั่งปลายซุ้มครอบแก้วสองฝั่งมีความคมนะครับ ลองดูมันจะเป็นคมจิกลงไปเลยครับ เหมือนพวก พระสมเด็จวัดเกตก็เป็นอย่างนี้นะครับซุ้มจะมีรอยจิกแบบนี้นะครับมีความคมนะครับ แล้วก็พระที่มีความ แห้งนะครับพื้นผิวมีความแห้งจะมีฝ้าขาวๆขึ้นแบบนี้ครับ วัดระฆังนะครับ จะเจอได้พบได้บ่อยนะครับพระที่ลักษณะที่มีพื้นผิวแห้งๆนะครับเหมือนปูนที่แห้งสุดๆนะครับเป็นคราบขาวๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังก็ เนื้อก็ค่อนข้างจะออกแนวขาวมากกว่านะครับแต่ก็จะมีลักษณะไม่ขาวจัวนะครับพระสมเด็จนะครับ ลองมาดูส่องดูเนี่ยมีความหนึบนุ่มในตัวนะครับมี มวลสารให้เห็นตลอดนะครับ พระวัดระฆังส่องไปจะไม่เจอขาวๆซะทีเดียวนะครับจะเจอมวลสารเล็กๆๆซ่อนอยู่ในเนื้อนะครับ ก็ ดูได้คร่าวๆนะครับยังไงก็ เท้านี้ก็อยู่ที่ร้านนะครับใครว่างผ่านไปผ่านมาก็แวะมาส่องได้นะครับอย่างที่เคยแจ้งไว้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น บทเรียนหนึ่งนะครับของสมเด็จวัดระฆังนะครับ ยังไงก็ติดตามกันต่อได้ครับผมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้มาอีกก็จะเอามา ให้ชมกันนะครับมีคนถามว่าพระองค์เล็กๆแค่นี้ มูลค่าราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ พระสภาพนี้ถ้าเกิดว่าเต็มองค์หักครึ่งแบบนี้ไม่ต่ำกว่า4ล้านนะครับ3ล้าน5 4ล้านนะครับผมครึ่งองค์แบบนี้ก็ยังต้องเช่าประมาณ 5-6 แสนบาทนะครับสำหรับวัดระฆังแท้ๆแบบนี้นะครับผม ก็ ยังไงก็ขอให้มีโอกาสได้พระสมเด็จนะครับแท้ๆนะครับ กันคนละองค์ครับผมขอบคุณมากครับ ที่จะโค้งออก นิดๆนะครับโค้งนิดๆนะครับแล้วก็ลักษณะ เขาเรียกอะไรช่องไฟระหว่าง เส้นซุ้มกับฐานนะครับจะมีขนาดเท่ากันนะครับขนาดเท่ากันนะครับ หัวสิงนะครับ ดูจากหัวสิงฝั่งนี้นะครับก็จะมีขนาดเดียวกันแต่ว่านี้อาจจะมีความสึกหรอไปบ้างนะครับ แล้วก็วัดระฆังส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าดูจากรูปอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่ถ้าเกิดดูจริงจะเห็นเลยว่า หัวสิงฝั่งนี้จะสูงกว่าฝั่งนี้นะครับจะทำให้เกิดมุมนะครับมุมเทลงมาแบบนี้ฝั่งนี้นะครับลองดูจากองค์จริงนะครับอันนี้เห็นชัดเจนกว่านะครับที่องค์จริงนะครับ จะเห็นเลยว่า หัวสิงฝั่งนี้นะครับจะยกสูงกว่านะครับยกขึ้นมาหาตัวเรามากกว่านะครับฝั่งนี้นะครับ ก็จะทำให้เกิดมุมเทฝั่งนี้นะครับวิ่งลงไปนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหลักพิจารณาง่ายๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา ลองมาส่องดูหลังจากที่พิมพ์ทรงรู้เรื่องแล้วนะครับก็มาลอง เราก็ต้องมาดูเนื้อหาด้วยนะครับเดี๋ยวลองมาส่องดูกันว่า มันเป็นยังไงนะครับมันเป็นวัดระฆังยังไงนะครับ นี่คือส่องผ่านกล้องนะครับก็ เหมือนกับที่เราส่องกันเองนะครับเหมือนใช้กล้องส่องกันนะครับ เราดูก่อนเนี่ย มวลสารที่เห็นนะครับจะเห็นอยู่3ก้อนเล็กๆกันนะครับมีขาวๆนะครับแดงๆนะครับแล้วก็ จะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อยู่ในมุมนะครับเป็นอิฐแดงนะครับ เป็นมวลสารสำคัญของวัดระฆังนะครับ ก้อนขาวๆมันสีน่าจะเป็นพวกเปลือกหอยนะครับหรือว่า เป็นก้อนขุ่นๆขาวๆนะครับเหมือนอิฐหรือมันแร่อะไรประมาณนี้นะครับมีอยู่ทุกองค์นะครับวัดระฆัง สีอาจจะเข้มๆคล้ายสารส้มนะครับแต่ก็ไม่ทึบแสงซะทีเดียวนะครับลักษณะนี้นะครับ ด้านล่างก็ได้เป็นก้อนกรวดนะครับ แล้วก็มุม ที่เห็นเป็นหลุมๆนิดๆเนี่ยจะเป็นลักษณะของอิฐแดงนะครับมีทุกองค์นะครับวัดระฆัง เป็นมวลสารเดียวที่ มีในวัดระฆังนะครับต่างจากบางขุนพรหมนะครับอิฐแดงครับ อันนี้เราก็มาดูเนื้อหาต่างๆนะครับเนื้อก็ยังพอเห็นได้แต่ว่าร่องเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่าร่องนี้มีความลึกมากครับร่องใต้เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็เห็นเป็นกรอบแม่พิมพ์นะครับเห็นเส้นลางๆอยู่นะครับผม โอเค แล้วเรามาดูจุดต่อไปนะครับ สมเด็จวัดระฆังส่วนใหญ่เนี่ยเวลาวิ่งขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะ ส่วนบนตัดไปก่อนละกันเพราะเราไม่เห็นนะครับเราก็จะมาดูตรงนี้ละกัน ซุ้มฝั่งนี้จะไม่วิ่งลงมาตรงๆนะครับจะวิ่งเอียงนิดๆนะครับเส้นบังคับพิมพ์จะมาจบตรงประมาณแถวๆแขนตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ใต้แขนลงมาจะไม่เห็นเส้นบังคับพิมพ์แล้วนะครับเพราะว่าซุ้มจะบังเข้าไปนะครับคราวนี้ซุ้มเนี่ยก็จะมีลักษณะเอียงๆนะครับเอียงออกนะครับ เรามาดูของเราบ้างนะครับ เห็นไหมครับลักษณะของซุ้มเนี่ยตรงนี้มีความวิ่งออกมานะครับบางขุนพรหมกับวัดระฆังต่างกันนะครับแล้วค่อยมาดูกันทีหลังว่าต่างตรงไหนนะครับลองดูนี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับ หนังสือเล่มเล็กนะครับที่มี ขนาดแบบเท่าองค์จริงนะครับ เราลองมาดู องค์นี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องคิดมากเราเอาพระของเราวางเข้าไปเลย กับขนาดเท่าองค์จริงดูซิว่าจะวางกันเป๊ะไหมครับ พระที่เกิดจากบล็อกเดียวกันเบ้าเดียวกันยังไงก็ต้องเป๊ะนะครับ ประมาณนี้นะครับน่าจะอยู่ประมาณนี้ เห็นไหมครับต่อกันสนิทนะครับอาจจะมีเหลื่อมๆนิดนึงนะครับแต่ว่าลักษณะแนวโน้มเนี่ยเป็นพระที่ มีลักษณะเดียวกันนะครับดูนะครับตรงช่วงขานะครับเข้ากันได้พอดีนะครับ ผมวางให้ ดีพอดีนะครับ อาจจะเห็นได้เลยนะครับว่าซุ้มฝั่งนี้นะครับที่ผมบอกนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวามือเรานะครับจะวิ่งมาเอียงๆเห็นไหมครับว่าจะเป็นแนวเดียวกันนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะค่อยๆขึ้นนะครับลักษณะเดียวกันนะครับ จะมีแนวโน้มเค้าโครงเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของหนังสือเล่มนี้นะครับมีขนาดเท่าจริงก็สามารถ พิจารณาได้นะครับว่าแล้วเราก็ลองมาดูนะครับว่า ความโค้งความตรงของมันเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าเราดูความฝั่งขวานะครับจะเห็นเลยว่า เห็นไหมครับฝั่งนี้ สวัสดีครับวันนี้ก็ กลับมากับเปิดกล่องส่องพระนะครับวันนี้เอา สิ่งที่เรียกได้ว่าเป็น สุดยอดพระเครื่องของเมืองไทยนะครับ ต้องเป็นอันดับหนึ่งนะครับของเมืองไทยนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับมาให้ดูกันนะครับ เมื่อคืนได้ลงรูปไปนะครับแล้วก็มีน้องๆนะครับถามเข้ามาใน inbox กันนะครับว่า อยากเห็นตัวจริงกันนะครับอยากรู้ว่า พระ เต็มองค์ยังดูยากแล้วพระครึ่งองค์ดูยังไงนะครับนี่ก็เลยเอามาให้ดูกันแบบสดๆแบบนี้นะครับผม ชิ้นส่วนนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของวัดระฆังสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ครึ่งองค์ล่างนะครับ องค์นี้ก็เป็น ลักษณะพระที่เรียกว่าเนื้อจัดนะครับพอสมควรนะครับผม ก็มีคำถามง่ายๆนะครับแต่ตอบยากนะครับถามว่าพระมีครึ่งองค์ดูยังไงพระเต็มองค์ยังดูยากเลย ก็ดูเหมือนพระเต็มองค์นะครับเพียงแต่ว่าการพิจารณาก็จะ ยากขึ้นพอสมควรเพราะว่าเรามีให้เห็นแค่ครึ่งองค์นะครับแต่ยังไงมีพิมพ์ทรงอยู่ก็ถือว่า ยังสามารถจะพิจารณาได้นะครับ เรามาว่ากันเรื่องพิมพ์ทรงก่อนนะครับ ขั้นที่หนึ่งเนี่ยการที่เราจะเปรียบเทียบนะครับถ้าเกิดว่าไม่เคยได้เห็นของจริงแบบหลายๆองค์เนี่ยหนังสือมีส่วนช่วยได้นะครับ หนังสือมีหลายเล่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นเล่มที่ผม ชอบเปิดดูประจำนะครับเป็นหนังสือเบญจภาคีนะครับอันนี้ก็ยังหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ก็อันนี้ก็จะมีรูปค่อนข้างจะเยอะนะครับ ลองดูนะครับแล้วก็จะมีข้อดีคือมีขนาดเท่าองค์จริงนะครับอันนี้ เดี๋ยวก็ลองมาดูกันว่าดูยังไง ขั้นที่หนึ่งดูยังไงเป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในบรรดา5พิมพ์นะครับของวัดระฆังทั้งหมดนะครับแล้วก็ จะมีความแตกต่างกับพิมพ์อื่นนะครับมีความกว้างความสูงนะครับวัดระฆังมีพิมพ์อะไรบ้างก็จะมีพิมพ์ใหญ่นะครับคือพิมพ์นี้นะครับพิมพ์อันดับ2คือพิมพ์เจดีย์นะครับ เกศบัวตูมนะครับ ฐานแซมแล้วก็ปกโพนะครับซึ่งถือเป็นพิมพ์มาตรฐานนะครับแต่ละพิมพ์ก็มีเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนพิมพ์ใหญ่เรามาดูที่เรื่องพิมพ์ทรงก่อนนะครับ องค์นี้นะครับเป็นด้านล่างนะครับอันนี้ เดี๋ยวมันไม่ค่อยชัดโอเคชัดแล้วนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับลองดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูจาก หนังสือก็ได้นะครับหรืออะไรก็ได้เราลองดูนะครับ เนื่องจากว่าเรามีแค่ครึ่งองค์ล่างนะครับเราก็จะสังเกตจาก จุดที่เราสามารถจะพิจารณาได้ก่อนนะครับหนึ่งเนี่ยซุ้มนะครับ นี่เอาหนังสือมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ซุ้มฝั่งนี้นะครับมันจะไม่ขึ้นไปตรงๆนะครับแต่ว่าจะค่อยๆขึ้นขยักขยักขยักแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นจาก ในแม่พิมพ์นะครับซึ่งตอนที่เขาทำเนี่ยเขาแกะอาจจะ มีรอยร่องรอยในแม่พิมพ์นะครับหรือ อาจจะเกิดจากตอนที่ดึงพระขึ้นจากแม่พิมพ์นะครับลักษณะการดึงเป็นแบบเดียวกันหมดนะครับได้ทำให้เกิดรอยแบบเดียวกันนะครับเดี๋ยวลองให้ดูอีกหลายๆองค์นะครับ ลองดูองค์นี้นะครับก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับจะไม่ขึ้นเป็นแท่นทื่อๆนะครับแต่จะเป็นขยักขยักขยักขึ้นไปแบบนี้นะครับ องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับจะเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับ จะค่อยๆขึ้นไปแบบนี้นะครับจะไม่ขึ้นแบบทื่อๆตรงไปสักทีเดียวนะครับองค์นี้ก็เหมือนกัน นะครับแล้วลองมาดูของเราบ้าง ตรงนี้นะครับ มันจะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นแบบขยักขยักกันนะครับมุมซ้ายเนี่ยนะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะมุมเอียงนะครับ ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจะไม่เป็นเส้นตรงซะทีเดียวนะครับลองดูจากอันนี้นะครับ จะเป็น ลักษณะขยักขยักขึ้นมานะครับ ฝั่งนี้นะครับ โดยมากของที่ไม่ใช่ของแท้เนี่ยจะเป็นเส้น คือด้วยความที่พยายามจะทำให้เป็นเส้นซุ้มผ่าหวายนะครับก็เลยทำให้เป็นแบบลักษณะเป็นเส้นตั้งตรงขึ้นไปนะครับองค์นี้ก็จะ มองได้ ไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีความสึกหรอมีความสึกกร่อนนะครับ แล้วก็มุมที่สองที่เราดูได้นะครับคือ มุมนี้นะครับ ปกติข้างล่างเนี่ยใต้นอกซุ้มกรอบกระจกเนี่ยจะมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ดูจากนี้นะครับ จะเห็นนะครับตรงนี้คือเส้นบังคับนี่คือกรอบกระจกนะครับผม นี่คือเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับจะมีทั้งสี่ฝั่งนะครับ จะมีทั้งสี่ฝั่งแต่จะเห็นบ้างหรือไม่เห็นก็แล้วแต่นี่คือเส้นบังคับพิมพ์นะครับ อันนี้คือกรอบกระจกนะครับอันนี้คือเส้นบังคับพิมพ์เราลองมาดูที่ของเราบ้าง อันนี้น่าจะตัดชิดกับเส้นบังคับพิมพ์พอดีนะครับแล้วก็ ลองดูนะครับลองเปรียบเทียบกันนะครับ ตำแหน่งของซุ้มนะครับตำแหน่งของ เส้นฐานชั้นล่างสุดกับซุ้มนะครับ แล้วก็จากซุ้มลงมาข้างล่างนะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าตรงนี้คือเส้นบังคับพิมพ์นะครับ อันนี้จะตัดชิดเส้นบังคับพิมพ์นะครับเส้นก็จะวิ่งตามเนี้ยอาจจะตรงบ้างโค้งบ้างแล้วแต่ขนาดของพระนะครับที่บังคับนะครับ <coughs> จุดต่อไปนะครับที่ดูได้ก็คือ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แท้ๆเนี่ย ฐานชั้นล่างสุดจะมีความลึกนะครับค่อนข้างลึกจะทำให้ร่องตรงเนี้ย นะครับจะมีความลึกมากนะครับ แอเรียตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ย บริเวณด้านหลังพระตรงเนี้ยโดยมากเนี่ยจะเป็น เขาเรียกอะไรระดับเท่ากันหมดนะครับคราวนี้พอพระที่มีฐานชั้น ล่างสุดเนี่ยครับปกติพระฐานในชั้นนี้จะสูงขึ้นมามากนะครับจะมีความลึกมากครับเพราะฉะนั้นร่องเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือร่องใต้เนี่ยจะมีความลึก พอสมควรนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไม่ใช่พระแท้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าพระร่องเนี่ยจะตื้นๆนะครับสามารถพิจารณาได้จากรูปนะครับเราลองย้อนกลับมาดูองค์ของเรานะครับ มาดูนะครับมีความลึก ค่อนข้างจะมากนะครับในขณะที่ พระที่ไม่แท้ส่วนใหญ่เนี่ยตรงนี้จะตื้นๆเพราะเขาจะมองข้ามตรงนั้นไปนะครับ ลองดูนะครับจะเห็นได้เลยนะครับปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าชัดๆเนี่ยพระไม่สึกเลยตรงนี้ฐานชั้นล่างสุดจะยกโด่งเหนือ ซุ้มครอบแก้วออกไปนะครับ ก็ยังพอเห็นอยู่นะครับว่าฐานเนี่ยยังยก เหนือซุ้มครอบแก้วข้างนอกนะครับด้านล่างนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับลองดู ลองคิดใจพอเห็นอยู่นะครับว่า ฐานชั้นล่างสุดจะยกเหนือซุ้มขึ้นไปนะครับอันนี้ก็พระสึกไปแล้วนะครับ